สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม พร้อมด้วยช่องป่าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ ช่องทองเอกไทยเดนมาร์ก วันนี้เราก็จะมาอัปเดต เรื่องราวของน้าที่อยู่บ้านดุง อุดรธานีนะท่านผู้ชม และเป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่น และโจช่วยในการบำบัด 4 เดือน กับอีก 5 วันเต็มๆนะท่านผู้ชม ในการที่เขาเป็นโรคตุ่มน้ำพอง ตุ่มน้ำใส เกิดจากคุณวักคือฉีดเข้าไป 3 เข็มนะครับ และเราก็จะได้มาลำดับภาพกันเลยว่าอัปเดตของวันนี้ หน้าตาและภาพแต่ละภาพเขาเป็นอย่างไร เป็นการที่อัปเดตที่แบบล่าสุดจริงๆ ท่านผู้ชม ตายตายทั้งเป็น แต่วันนี้เกินตายแล้วท่านผู้ชม ก็คือหน้าเป็นหน้าคือเป็นหน้าคนไปแล้วไม่ต้องเป็นหน้าผีออกต่อไปนะครับ คือระบบน้ำเหลืองโดนทำลายเนี่ยท่านผู้ชมเป็นยังไงท่านก็จะได้มาดูกัน แต่ถ้าหากหลาย ๆ ท่านได้ดูคลิปโจฮักนะสารคาม ต่อๆมาก็จะได้รู้ความเคลื่อนไหวนะท่านผู้ชม ว่าของนาเขาเป็นอย่างไร หน้าเละๆจนถึงเป็นหน้าผู้หน้าคนนี่แหละ ติดตามไปชมเลยครับ สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม วันนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องของนาที่อยู่บ้านดุงอุดรธานีนะท่านผู้ชม เป็นการอัปเดตล่าสุด ที่เขาเป็นโรคตุ่มน้ำพอง ตุ่มน้ำใส เกิดจากคุณวักนะครับ ก็คือเขาไปฉีดคุณวักมา3เข็มท่านผู้ชม และก็เกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าได้หลายคนได้ดูคลิปโจนะครับ ได้ดูคลิปผมเนี่ยมาตลอดก็จะรู้ความเคลื่อนไหว วันนี้เป็นการอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เป็นการทำงานที่ถูกต้องท่านผู้ชม และก็นะครับทำงานจริงเห็นผลจริง และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไม่มีการหลอกลวงเอายอดวิวนะท่านผู้ชม เบอร์โทร ID Line นี้เลยนะครับ ถ้าใครทำ YouTube เนี่ยนะครับ ถ้ามีเบอร์โทรมี ID Line เนี่ย ถือว่าใจเนี่ยบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ติดตามได้ แต่ท่านที่ทำยอดวิวนะครับ ก็คือว่าพูดพูดพูดแล้วจบไป ท่านลองคิดดูว่าผลงานก็ไม่มีนะครับ ผลงานก็ไม่มีผมไม่ได้กระแนะกระแหนใครนะ แต่ว่าหมายถึงว่าผลงานไม่มีพูดเอายอดวิว พูดเอามัน แต่นี่ก็คือผมเนี่ยคือจริงครับคนจริงเนี่ยนะครับ แล้วก็ในการทำสมุนไพรเนี่ยในการที่เราจะต้องมาบำบัด หลายๆคนคงคิดได้ว่าการทำงานด้วยหลักฐานเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ สิ่งที่ดีที่สุดคืออะไร หลักฐานเนี่ยคือแฟนคลับได้นำเอาไปกินนะครับ ในการบำบัดตัวเองมา 4 เดือนแล้วท่านผู้ชม 4 เดือน 5 วันเนี่ยเป็นอะไรที่มีความคืบหน้ามากมาย แล้วก็เป็นอะไรที่มีความพอใจและในการลงตัวที่ดี ใช้ระยะเวลาประมาณ4 เดือน 5 วันนะ ท่านคิดดูนะว่าตอนที่ในช่วงบำบัดอยู่เนี่ยโรคตุ่มน้ำพองตุ่มน้ำใสเนี่ยหน้าเละอะไรทุกอย่างเลยท่านผู้ชมแต่ผมขอเสนอใบหน้าก่อนแต่ว่าหลายๆท่านคงได้ดูนะว่า หลายๆคลิปที่ผมได้นำเสนอเนี่ยที่ผ่านมาผ่านไปเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับทำงานจริงนะครับคนจริงทำงานจริง ID Line แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มาเลยท่านผู้ชม และก็กล้าที่จะเปิดเผยไม่ได้เอายอดวิวนะใครดูก็ดูใครไม่อยากดูก็ผ่านไปนะครับแค่นั้นเองเอาล่ะทีนี้เรามาพูดกันนะท่านผู้ชมว่า ในการใช้สมุนไพรในการบำบัดเนี่ยอย่างน้าของ น้าที่อยู่บ้านดุงอุดรธานีเนี่ยผัวเมียเนี่ยนะแต่ผมก็จะเอาเรื่องของสามีเข้ามาออกก่อนนะครับเรื่องของผัวเขาเนี่ยมาออกก่อน แต่เรื่องของเมียเขาเนี่ยมันก็มีเป็นบางช็อตท่านผู้ชมที่ผมได้นำเสนอนะครับแต่บางช็อตผมก็ไม่ได้นำเสนอ ดูรูปภาพเขาเลยนะครับว่าเป็นการอัปเดตจากหน้าเละๆนะครับหน้าเละเลยนะครับฉีดคุณวักเข้าไป3 เข็มแล้วเป็นยังไงท่านผู้ชมเราก็มาดูกัน ปิ๊ง อันนี้คือใบหน้าจากของเขาเละๆนะท่านผู้ชมดูแล้วกันนะมันขึ้นแบบน้ำเหลืองไหลแบบน้ำหนองน้ำเหลืองไหลท่านคิดดูว่าถ้าหน้าคนเราเนี่ย น้ำหนองน้ำเหลืองไหลแล้วมันเป็นอย่างไรนะครับ เอาละนี่ภาพต่อไปท่านผู้ชมด้านข้าง พอเรามาดูด้านข้างแล้วแบบมีใบหูมีอะไรต่างๆโอ้ยแบบ คือมันดูไม่ได้อ่ะ คนเราน้ำเหลืองไหลแล้วทีนี้ท่านผู้ชมทราบไหมว่าตอนที่ก่อนมาเจอชาเนี่ยชาหินฟ้าแลบของผมเนี่ยนะ เทให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเลยว่าอันนี้ยังร้อนๆอยู่นะอยู่ในกาอยู่ นะครับ โอเคเอากาออกนอกก่อน เดี๋ยวหาว่าโฆษณามากเกิน อันนี้ก็คือนะครับก็คือว่าโจก็ได้ต้มให้ท่านผู้ชมนะครับน้ำเหลืองๆ อยู่ในรูปแบบของซองชาชงดื่มนะท่านผู้ชม อันนี้นะครับ ซองชาโจฮักนะสารคามนะครับ ของแท้ต้องตาสัญลักษณ์นี้นะ โอเคนะครับ แต่ท่านผู้ชมทราบไหมว่า เราเนี่ยก็ได้ทำการ ให้เขากินแต่ละสูตรแต่ละสูตรนะครับมันจะมีสูตรพื้นฐานก่อนนะครับเพื่อกันการกระทุ้งหลังจากนั้นก็จะเป็นสูตรพิเศษสูตร double พิเศษท่านผู้ชม อันนี้ผมจะดูเป็นรายบุคคลไปว่า ผิวเขาเป็นอย่างไรนะครับใบหน้าเขาเป็นอย่างไรตามคอตามตัวตามอวัยวะทุกส่วนในร่างกายเขาเป็นอย่างไรนะครับแต่โรคพวกนี้แปลกท่านผู้ชม โรคแพ้คุณวักเนี่ยนะครับคุณจะฉีด2 เข็ม3 เข็มยังไงก็แล้วแต่5 เข็ม6 เข็มเพื่อเป็นการเอาหน้า ใครก็แล้วแต่นะ มัน เป็นการที่แย่ คือผลกรรมตกอยู่กับประชาชนนะครับแต่ขอบอกเลยผมก็ไม่อยากจะพูดให้ร้ายใครนะ แต่ในที่นี้เรามาแก้ปัญหาด้วยการที่เขาเป็นหน้าเละๆอย่างเงี้ยภาพแต่ละภาพก็จะเลื่อนไปนะ จนเป็นภาพสุดท้ายเนี่ยท่านผู้ชมณปัจจุบันเนี่ยใบหน้าเป็นผู้เป็นคนไปแล้ว นะครับอันนี้ก็หนึ่งเหมือนกัน เราก็ได้มาพูดมาคุยให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่าเป็นการอัปเดตนะครับคือน้าเขาเนี่ยหลังจากที่ฉีดคุณวักไปเนี่ย นะครับ8 เดือนกว่าเกือบ9 เดือนมันถึงโผล่แบบนี้มานะที่หน้าเละๆเนี่ย มันจะมาตามตนตามตัวก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าเข็ม1เข็ม2มันเป็นยังไงอ่ะเพราะผมก็ไม่ฉีดอยู่แล้วนะครับไม่ได้เอาใจใครนะครับเพราะว่าผมรู้ว่ามันเป็นเชื้อโรคอยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งท่านผู้ชม หลังจากที่เขาได้ มาเจอผมแล้วทำการบำบัดตั้งแต่วันที่17 กรกฎาคมเนี่ย นะครับ จนมาถึงพฤศจิกายนนะครับ4 เดือนก็ประมาณ 4-5 วันเนี่ยนะครับเราก็ได้เห็นใบหน้าเต็มๆของเขาเป็นอย่างไรนะครับคือผมทำงานเนี่ย อาจจะใช้ระยะเวลานิดนึงนะผมก็จะเป็นการอัปเดตมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเป็นการอัปเดตมาเรื่อยๆแต่ละซีนแต่ละภาพแต่ละคลิปนะครับเป็นการทำงานที่ลงตัวท่านผู้ชม ทำงานด้วยหลักฐาน ถ้าใครไม่เชื่อด้วยหลักฐานก็แล้วแต่ครับช่วยไม่ได้ นะครับ คือบางคนเนี่ยทำคลิปออกมาเนี่ยแบบพูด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 แล้วจบเลยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ตัวผม นะครับทำคลิปมันต้องมีหลักฐานนะครับ ขอบอกนะครับ คือถ้าอย่างนั้นนะครับใครได้ดูก็ถือว่ามีบุญใครไม่ได้ดูก็ถือว่าไม่มีบุญแล้วกันนะครับบุญไม่ถึงอ่ะ ผมขอบอกเลยและอีกอย่างหนึ่งนะครับไปหาหมอที่โรงพยาบาลไปที่คลินิกก็หมดเงินเฉยๆหมดเสียเวลานะครับไปรอเป็นวันแล้วได้อะไรกลับมา ยาแก้แพ้ หาว่าเราแพ้ตัวเองมั่งแพ้ภูมิตัวเองมั่งโถหาที่ คือพูดง่ายๆแบบ ขว้างก้อนหินถามทางอะนะครับอันนั้นมันปลายเหตุต้นเหตุมันคืออะไร เจ้าตัวเนี่ยเขาก็รู้เลยแล้วนะครับอุ้ยทุบมากแล้วมันแก้วมันจะกระเด็น ทีนี้ยังกินไม่ได้นะท่านผู้ชม ยังควันขโมงอยู่เนาะ ภาพผมก็จะให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าหน้าตาของเขาเป็นอย่างไรนะครับก็เละ แล้วก็เละแล้วก็ค่อยค่อยจางไป ในช่วง4 เดือนกว่าๆเนี่ย ท่านผู้ชมเป็นการอัปเดตที่ คือทำงานด้วยใจนะ ต้องใช้ระยะเวลาในการดูตอนต่อไปด้วยนะครับ มันไม่ใช่ว่าดูแค่นี้นะครับมันมีตอนต่อไปมันมีเช็คทีละวันเช็คทีละเดือนเช็คทีละอาทิตย์ นะครับว่าคนพวกนี้เขาเป็นอย่างไรนะครับไม่ใช่ว่าโจมาโชว์แล้วจากหน้าที่เละๆแล้วก็จนมาหน้าดีผมก็ยังต่อไปนะท่านผู้ชมผมยังขยายความต่อไปว่าต่อไปเนี่ยนะครับจนถึงระยะเวลา1 ปีเนี่ย เชื้อโรคที่มันอยู่ในร่างกายที่คุณฉีดคุณวักเข้าไปเนี่ย3 เข็ม4 เข็มเข้าไปเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ อย่าลืมนะว่ารูขุมขนของเราเนี่ยท่านผู้ชม แล้วก็ ชั้นผิวหนังของเราเนี่ยชั้นหนังแท้ นะครับหนังกำพร้าชั้นหนังไขมันเนี่ยมันโดนทำลายไงนะครับมันก็เลยผุดออกมาให้จน ผิวหนังชั้นกำพร้าเนี่ยแบบให้เห็น เต็มๆเลยนะครับว่าหน้าเละยังไงนะครับตามตัวเป็นยังไงนะครับใครเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้วไปนะครับไม่ได้ง้อเลย นะครับก็พูดตรงๆอย่างนี้แหละ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ การที่ทำงานด้วยหลักฐานเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันเป็นเครื่องยืนยัน นะครับมันเป็นเครื่องยืนยันคือพูดออกมาออกจากใจเนี่ยนะครับใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ มันช่วยเหลือไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าท่านไม่ได้สัมผัสเองท่านก็จะไม่รู้แต่อาหารที่ผมจะพูดเนี่ยนะ ก็คือว่า ผมก็ คือน้าเขาก็กินอาหารทะเลลองดู ท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นปลาทูเขาก็อยากกินน้ำพริกปลาทูเนาะ น้ำพริกปลาทูนะครับกะปินี่ก็ของหมักดองปลาทูนี่ก็จะมีน้ำยาฟอร์มาลีนแช่มานะครับแล้วก็มานึ่งให้เรากินเนี่ยเราก็มากินมาทำน้ำพริกโน่นนี่นั่นก็มาลงกระทะทอดอีกน้ำมันก็น้ำมันมาจากไขมันทรานอีกโอ้ก็คันเลย นะครับแพ้นะอาหารทะเลนี่แพ้เลยนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะว่าแช่ฟอร์มาลีนลงไปน้ำมันทอดโดนความร้อน น้ำมันกว่าเขาจะนั่นมานะท่านผู้ชม มันก็กว่าจะออกมาเป็นใสๆอย่างเงี้ยลงในกระทะเนี่ยถ้าเอาแบบน้ำมันดิบลงมานะใครจะซื้อ ใช่ไหมใครจะซื้อน้ำมันของเขาเขาก็ต้องมีสารสกัดอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยมีทั้งเคมีแล้วก็ไม่เคมีเราก็ไม่ได้ว่าใส่ร้ายใครหรอก แต่ว่าในการที่เรากินเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นพิษไงมันต้านกันนะครับอย่าลืมนะว่าสมุนไพรชนิดนี้นะครับในการขับของเสียออกจากร่างกายท่านผู้ชม บอกเลยนะครับขับออกมาอย่างแรงเลยล่ะขอบอกนะครับแต่ละเดือนแต่ละเดือนมันเป็นยังไงผมก็จะมานำเสนอจนณวันนี้4 เดือน 5 วันท่านผู้ชมเป็นอะไรที่แบบ คือบ่งบอกเลยอะนะครับ มันบ่งบอกเลยว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับกับชีวิตของคนพวกนี้ เป็นอย่างนั้น นี่แหละเราก็ได้มาพูดมาคุยกันท่านผู้ชมผมก็ จากพูดจากใจนะจากความจริงใจ นะครับส่วนใครจะบอกว่าโอเอ็นเอโจโมอย่างนั้นโมอย่างนี้ ก็แล้วแต่นะครับ เป็นอย่างนั้นนะครับใครดูนะครับใครดูก็ เรามาสร้างสังคมให้มันดีขึ้นท่านผู้ชมเพราะว่าสังคมทุกวันนี้ มันเลวอ่ะมันเลวมันร้ายอ่ะมันเลวร้ายอ่ะ นะครับเพราะว่าจิตใจมนุษย์เนี่ยมันอย่างยากถึงอ่ะ นะครับแล้วก็ใครที่ฉีดแล้วเนี่ยฉีดคุณวักไปแล้วนะครับมีอาการแพ้มากมายท่านผู้ชมแล้วก็ติดต่อโจมาแล้วกันนะครับที่ ID Line แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับตัวจริงเสียงจริงเนี่ยมาเองเนี่ยไม่โทรมาก็ให้มันรู้ไปนะครับและไปซื้อจากในเน็ตในอะไรผมก็ไม่ทราบนะ ผมก็ไม่รู้ว่าคนพวกนั้นเขาคิดยังไงอยู่ แต่ว่าผมเนี่ยทำจากใจผมเองเนี่ย เบอร์โทรก็มีไอตอนที่ยังไม่มีเบอร์โทรก็ถามหากันจัง ไอตอนมีแล้วก็ไม่อยากจะโทรมา add ไลน์มาเลยนะครับอันนี้ดุนะ แล้วเวลานั้นก็ถามว่าคุณโจเบอร์โทรอยู่ที่ไหนไม่เห็นลงไปเลยนี่ไงนะครับเบอร์โทรและ ID Line เลยนะครับสงสัยแล้วก็ถามได้ วันนี้ขอดุหน่อย เอาล่ะท่านผู้ชมเราก็ได้พูดได้จากันแล้วเนาะเกี่ยวกับ การแพ้คุณวักเนี่ยเขาก็ฉีด3 เข็มไปนะครับผมก็ไม่อยากจะออกชื่อบ่อยๆหรอกนะครับออกชื่อแล้วก็ไม่มีความหมายอะไรกับผมเพราะผมไม่ได้ฉีด นะครับฉีดไปทำไม และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ขอบอกเลยท่านผู้ชมว่าการที่ คนเราเนี่ยนะครับได้มาอยู่ร่วมในสังคมเนี่ยความเห็นแก่ตัวนะข่าวเยอะแยะมากมายเลยนะครับโอ้ มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เห็นแต่ความมั่งมีโถ ตายไปแล้วคุณเอาอะไรไปด้วย เขาบอกนะครับ คือตายไปแล้วมันไม่เอาไปด้วยจริงๆนะผมเห็นแม่ผมพ่อผมเนี่ยตายไปก็ไม่เห็นมีใครมาบอกผมบอกว่าเขาไปอยู่สวรรค์ชั้นโน้นชั้นนี้ก็ไม่เห็นมาบอกเลยนะครับ ไม่เห็นมาบอกหวยผมเลยอ่ะ และอีกอย่างหนึ่ง คือคนพวกที่รวยๆไปเนี่ยถามว่ารวยเพื่อใคร นะครับ เราอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับอีกอย่างหนึ่งขอบอกเลยท่านผู้ชมแล้วก็เป็นอะไรที่แบบโอ้นะครับเห็นแก่ตัวกันมากๆเลยสังคมทุกวันนี้มันเลวร้ายอ่ะ คือเลวร้ายสุดๆคือคนพวกนี้มีแต่ความเห็นแก่ตัว นะครับออกข่าวแต่ละข่าวเนาะ นั่นแหละเราก็มาพูดมาจากันและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยในการที่เราจะช่วยเหลือสังคม โทรมานะครับ ใครไม่โทรมาเป็นหนอนนะ ID Line มาก็ได้นะครับ add ไลน์มาเลยให้ลูกให้หลานนะครับ หัวดำออกก้อนหัวดอนน้ำหลัง นะครับเขาเรียกว่าหัวดำก็คือเด็กนั่นแหละหัวดอนก็คือหัวงอกแล้วล่ะไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับระบบ สารสนเทศเกี่ยวกับไอทีนะครับเดี๋ยวนี้เด็กๆนะตัวเล็กๆใช้มือถือนี่เป็นหมด นะครับ ทำอะไรให้เด็กทำให้ก็ได้เด็กนักเรียนนะครับก็ทำให้ add ไลน์ไม่เป็นก็คุยไลน์กับโจนะครับ พิมพ์ไม่เป็นก็เอา คุยทางไลน์ก็ได้ท่านผู้ชมผมจะโทรกลับนะครับทุกๆสาย เอาละนะครับ วันนี้ก็ได้พูดได้คุยกันท่านผู้ชมด้วยความหวังดีจากโจฮักนะสารคามลุงโจสมุนไพรปาจุยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กนะครับ เกี่ยวกับสมุนไพร หินฟ้าแลบนะครับ ในสูตรฉบับต่างๆ ท่านผู้ชม ไม่ใช่มีตัวเดียวนะ บางคนก็หาซื้อต้น โอ้ยหินฟ้าแลบโอ้ยวุ่นวายเลยท่านผู้ชม อย่าเป็นหมอเองนะครับ และอย่าเป็นแพทย์เองนะครับ ต้องรู้ว่าการใช้งานเนี่ยมันมีต่างๆ มากมายท่านผู้ชม แล้วก็ขอบอกเลยบอกว่าผมไม่ได้ใช้ตัวเดียวนะครับ พอผมเสนอ ไปยืนอยู่ข้างๆต้นหินฟ้าแลบเนี่ยก็อยากจะได้จังเลยทั่วประเทศอยากจะได้ คุณโจมีขายไหมโอไปซื้อตามเน็ตที่บ้านผมมีแล้วนะคุณโจ ซื้อแล้วเป็นไงอ่ะปลูกแล้วเป็นไงอ่ะ นะครับ มันช่วยไม่ได้นะครับ มันต้องใช้ตัวสมุนไพรมากมายหลายชนิดนะครับ ในการที่เราจะอยู่ในซองแบบนี้ นะครับ ขอบอกเลย เอาละนะครับ ก็มีอะไรก็ติดต่อโจมาแล้วกันนะครับ ถ้าหากเป็นโรคตุ่มน้ำพองตุ่มน้ำใส เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันนะครับ คือทำลายระบบน้ำเหลืองของเรานะครับ เอาละนะ ผมก็จะมาพูดสักนิดหนึ่งท่านผู้ชมว่า ด่านหน้าเนี่ยเดี๋ยวนี้ตายไปทีละคนสองคนสามคนสี่คนแล้วนะครับ ด่านหน้าคือพวกไหน ดารานักร้องไง ก็ตายกันเป็นขบวนกันไปนะครับ ด้วยการฉีดไง นะครับ แต่ไม่เคยพูดเลย นักข่าวต่างๆ ไม่เคยเจาะเลยลึกเลยนะครับ แต่ญาติพี่น้องเนี่ยเขารู้ท่านผู้ชมว่าเกิดอะไรขึ้นในสังคมนี้ โอเคนะครับ สวัสดีครับผม สิบอกให้